I want you, I need you. You got me right where you want me, baby. Ooh. Ooh, yeah. And who knew what you do could stop me cold in my tracks, yeah. Ooh. Why don't you get up off of these high hypotheses? I'm not Socrates, I'm not trying to be cool. Ooh, yeah.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมก๊อฟเมกะโมโตครับ
ผมเป็นเมกะโมโตครับ
วันนี้นะครับมีของดีมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมเรียกได้ว่าผมเนี่ยสละของรักเลยดีกว่า
ครับผม อ่า
จริงๆรถคันนี้เนี่ยอยู่กับผมหลายเดือนมาก
ใช่
ก็คือว่าเก็บเองใช้เองและก็เจ็บเอง
อ่า อ่า <laughs> ใช่ครับ
เจ็บเองในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่าเวลาเราใช้รถเองใช้รถคันหนึ่งเนี่ยเราทุ่มเทใจให้กับรถและทุ่มเทเงินให้กับรถ
อ่า ใช่ครับ
คันนี้เนี่ยผมต้องบอกคุณผู้ชมว่าระหว่างที่ผมใช้เองเนี่ย
อ่า
ทุกอย่างไม่ดีผมเปลี่ยนหมด
ใช่
ก็ตอนนี้ก็อยู่ยอดอยู่ประมาณ 70,000 กว่าบาท
อ่าฮะ
ถึง 80,000 ยัง
น่าจะประมาณร่วมๆแสนละหลายๆอย่างอ่ะ
ก็คือรถใช้เองเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ได้รถคันนี้ไปผมบอกเลยว่าคุณผู้ชมโชคดีมาก
ใช่ครับ
เพราะมันคือรถที่เราใช้เอง
ครับ
กับเจ้าคันนี้นะครับเจ้า BMW นะครับซีรีส์7 E66 730Li
ครับ
Long Wheelbase นั่นก็คือตัวยาว
ใช่ฮะ
คันนี้ได้ปีใหม่ด้วย
คันนี้ปี2006ด้วย
ได้ปี
ใช่
2006 และต้องบอกคุณผู้ชมว่ารถที่ซื้อจากผมถ้าคันไหนผมใช้เองคุณผู้ชมไม่เจอแน่นอนที่เป็น standard
สภาพเดิมๆไม่มีแน่
ไม่มี
ใช่ฮะ
โหลดก็จริง
อ่า
ล้อขอบ20ก็จริง
อ่า
แต่แต่งเป็นแสนเป็นแสนไม่พอผมบอกเลยนะ
ใช่
เตี้ยแบบนี้แต่สมรรถนะช่วงล่างทุกอย่างดีเลิศ
อืม อ่าใช่
ขับไปไม่มีขูดไม่มีฟิตไม่มีฟัด
ครับ
เดี๋ยวผมให้พี่เบนซ์พาคุณผู้ชมเดินชมตอนนี้เลยนะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับต่อมานะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาชมเจ้าซีรีส์7คันงามของพี่ก๊อฟคันนี้ดีกว่านะฮะคุณผู้ชมขออนุญาตเริ่มแต่ข้างหน้านะฮะเริ่มจากจมูกเลยดีกว่าพี่ก๊อฟโอ้โหดู ความเงา
ใสๆ
ใช่ฮะคือต้องบอกว่าข้างหน้าเนี่ยผมให้ดูความสมบูรณ์ของเขาก่อนนะซีเซอร์ทุกอย่างนี่ไม่มีหักนะครับกระจังโครเมียมนี่เงาแวบเลยนะฮะคุณผู้ชม
คือต้องบอกคุณผู้ชมว่ารถที่เลือกใช้เองไม่ต้องห่วง
ใช่ฮะ
ผมเลือกอะไรที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเสมอเหมือนที่คุณผู้ชมก็พยายามจะเลือกทุกอย่างที่ดีที่สุดให้กับคุณผู้ชมถูกไหม
แน่นอนฮะคุณผู้ชมมาคุณผู้ชมเห็นเตี้ยๆอย่างนี้นะเดี๋ยวให้ดูกันก่อนนะกันชนคิ้วโครเมียมทุกอย่างนะฮะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะฮะเซ็นเซอร์นะฮะทุกอย่างครบนะไฟหน้าสวยๆเลยนะครับ ต่อมาที่คือผมอยากจะให้ดูอย่างแรกคือสีตัวถังสี body คันนี้กันก่อนนะฮะคุณผู้ชมสี body คันนี้ผมบอกเลยนะฮะว่า จะบอกไงสวยมากดีกว่าสวยมากตำหนิน้อยมากนะตำหนิน้อยมากใช่ครับสีนี่ยังกิ๊บๆไม่ต้องทำอะไรกันเลยดีกว่า
ใช่ น้อย คือคุณผู้ชมไม่ต้องไปเก็บอะไรเกี่ยวกับสีแน่นอนผมบอกเลยว่าสีเนี่ยต้องมีประมาณ 90% ขึ้นไป
ขึ้นแน่นอนใช่ฮะ
นะครับ
คราวนี้อย่างแรกเลยที่จะอยากจะให้คุณผู้ชมนะฮะได้เห็นกันนะฮะว่าเขาแต่งอะไรกันไปบ้างนะ
คือต้องบอกก่อนว่าล้อกับโช้คเนี่ยคือทางเจ้าของเก่าเนี่ยเขาแต่งมาแล้วแต่ผมมาจัด
ครับผม
fitment เพิ่ม ให้มันดูเขาเรียกว่าของผมจะต้องเป็นแนวอเมริกาทุกคันนั่นก็คือแนว stance
ใช่ฮะ
ทั้งบ้านนะครับไม่ใช่แค่คันนี้
เริ่มที่แม็กนะฮะเป็น Hamann ขอบ 20แม็กนี้
มีออฟนะ
มีออฟนะครับคุณผู้ชมแม็กอันนี้นะฮะมูลค่า 50,000 กว่าบาท เท่านั้นยังไม่พอนะพี่ก๊อฟ
แน่นอน
โช้คข้างในโช้คทั้ง4ต้นของเขาเปลี่ยนเป็น WP มูลค่าโช้ค WP เนี่ยทั้ง4ต้นนี้ 60,000 กว่า
ก็คุณผู้ชมรวมแล้วก็ตอนนี้ก็แค่ล้อกับโช้คก็เป็นแสนแล้วนะ
แสนกว่า ใช่ฮะแล้วคือโช้ค WP เนี่ยคือมันดียังไงนะฮะคือเขาเซ็ตมาสำหรับรถโหลดเตี้ยอยู่แล้วซึ่งค่อนข้างได้ความนิ่มเหมือนเดิม
ใช่
ไม่กระด้างนะ
ถูกต้อง
ไม่กระด้างไม่กระเด้งด้วยอ่ะ
ดูสิโอ้โห
ใช่ฮะ
ผมบอกเลยว่าคันนี้หล่อจริงๆหล่อมาก
ต่อมาที่ body กันบ้างดีกว่านะฮะผมอาจจะต้องย่อนิดนึงนะรถเพราะรถพี่ก๊อฟเขาสายเตี้ยสายย่อ <laughs> คือจะให้ดูว่า body บางมาก คุณดู body
ดูสิ
ป๋องๆเลยนะ
โอ้โห
<laughs> ดูดิ เหมือนเขาหลังกระสีเลยแล้วก็เส้นสายลายของเขาเนี่ยโหเล็งนะตรงเป๊ะเลยคุณผู้ชมฮะ
ไม่มีโดนนะครับ
ใช่ไม่มีโดนเลยนะฮะสีทุกอย่างสวยงามนะฮะป๋องๆเลยนะฮะล้อหลังก็เหมือนกันนะครับผมคุณผู้ชมนะล้อหลังก็เป็นชุดของ Hamann เขาโช้คอย่างที่เราบอกนะทั้ง4ตัวนะฮะสวยงาม
คือต้องบอกว่าล้อไม่ได้เบิกมือสอง โช้คก็ไม่ได้เบิกมือสองมือหนึ่งป้ายแดงหมด
ใช่ฮะทุกอย่างเป็นของใหม่เลย
ดูซะดูสิโอ้โหแล้วข้างหลังเนี่ยโคตรยาว คือพอมันแต่งได้อย่างนี้นะคือรถมันจะดูแบนผมจะให้คุณผู้ชมดูมิติ
มันจะดูแบน คืออย่างที่บอกว่า
ดูแบนดูยาวดูใหญ่เห็นไหม
มันเป็น LI ด้วยไง
ใช่
เป็นตัวยาวด้วยไง
โอ้โห
เรามาดูด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายกันบ้างดีกว่านะความสมบูรณ์ของรถคันนี้กันบ้างนะฮะโอ้โหเป็นยังไงกันบ้างฮะทุกจุดนะฮะคิ้วเขาทุกอย่างสวยงามเงาแวบจริงๆนะฮะคุณผู้ชมฮะตัวถังก็อย่างที่เราบอกนะไม่ได้ว่าบางแค่ฝั่งเดียวนะคุณดู ทุกอย่างนะบางหมดเลยนะฮะ
ดูดิ แค่นิ้วแตะนะ
ใช่คุณดูทุกอย่างนะฮะบางๆนี่เดิมๆทุกอย่างฮะ ล้อฮะการจัด fitment ของเขานะผมบอกเลยว่า คือต้องบอกว่าถามว่าเตี้ยไหมผมว่าเตี้ยนะแต่ว่าไม่ใช่เตี้ยจนที่แบบว่ามันขับไม่ได้เลยจะต้องเลื้อยไปเลื้อยมาไม่ใช่นะ
ครับ คือบางคน ใช่บางคนเนี่ยเตี้ยเวลาขับแค่ขับเร็วอ่ะ แค่จ้ำถนนแค่เนินนิดๆอ่ะแอดแล้วคันนี้คุณผู้ชมจ้ำไปเลยนั่งไปเลย4คน5 คน
ครับ ใช่ ใช่ใช่
ผมการันตีว่าไม่แอดไม่แฟด
ใช่ฮะ ต่อมาที่ body ฝั่งด้านนี้กันบ้างคุณดูสีสันอย่างที่เราบอกนะมีตำหนิการใช้งานเล็กน้อยเท่านั้นนะสียังสวยอยู่นะ body เดิมๆบางๆแบบนี้แล้วคุณได้ตัวอย่างผมบอกเลยนะว่าต้องเร็วหน่อยนะเพราะว่าคันนี้อย่างที่เมื่อกี้พี่ก๊อฟบอกไปแล้วว่าใช้เองนะฮะทำถึงแน่นอน
ใช่ ถึง
ถ้าเดี๋ยวแล้วคุณคิดดูดิแค่ชุดแต่งแค่ล้อแค่อะไรเนี่ยหมดไปเท่าไหร่แล้ว
คือคุณซื้อไปถ้าเกิดรถขับไม่ดีนะ ผมเอาเลยเอาเท้ามาลูบหน้าได้เลย
ใช่ฮะ
บอกเฮ้ยคุณก๊อฟคุณขี้โม้นี่หว่าบอกงี้เลย
<laughs>
มาดูเลย มาถึงนะครับบั้นท้ายดังงามนะครับของเจ้า BMW นะครับ E66 Series 7 730Li คันนี้
ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะ
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าไฟทุกอย่าง
อยู่ในสภาพเป็นไง
สวยงามใสแจ๋ว
คือถ้าไม่สวยงามนะพี่ก๊อฟก็คงไล่เปลี่ยนไปแล้วบอกตรงเลยนะฮะคุณลองดูสภาพไฟเขาดิ
ใช่ผมก็ไล่เปลี่ยนหมด
ไม่มีร้าวไม่มีเขาเรียกว่าเป็นรอยแบบ ร้าวแบบใยแมงมุมอะไรพวกนี้ไม่มีนะสวยงาม
ก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคนไหนที่เคยมาที่ร้านน่ะ
อ่า
แล้วเจอ E46 คันสีดำของผมอ่ะ ไฟหน้าไฟท้ายผมไล่เปลี่ยนหมดเลย
ใช่ฮะลองดูฮะโอ้โหข้างๆเป็นไงบ้างฮะแล้วก็คิ้วโครเมียมคาดกันชนของเขานี่ยังเงาแวบอยู่เลยนะฮะเซ็นเซอร์ด้านหลัง4จุด
ดูสิ คือ เซ็นเซอร์อยู่ครบนะใช้งานได้ดีด้วยแล้วต้องบอกคุณผู้ชมว่า
ครับผม ใช่ฮะ
มันมีล้อแล้วอ่ะมีโช้คแล้วอ่ะ ท่อมันต้องมีสิขอเสียงหน่อยสิ
อยากจะฟังเสียงรถคันนี้หน่อยฮะ
โอ้โหพี่เบนซ์เอาไมค์ให้ดูหน่อยสิ
โอ้ย
ผมบอกเลยนะ
เป็นไงกันบ้างฮะโอเค
เสี ยงท่อนะครับจะคล้ายๆรถเมกัน
ใช่
นะครับคล้ายๆพวก V8
อ่าฮะ
แต่รถคันนี้เนี่ยเครื่องเป็น6สูบ
ครับ
M54
ครับ จริงๆแล้วก็ผมว่าเสียงก็คือไม่ได้ดังจนหนวกหูนะ
ไม่ได้หนวกหู
ผมว่าเสียงกำลังเพราะเลยนะคือบางทีฟังจากไมค์อาจจะนึกว่ามันดังมากหรืออะไรเงี้ยมันไม่ใช่ขนาดนั้นนะอ่ะขออนุญาตฮะเปิดดูห้องเก็บสัมภาระครับผม
ใช่
ฟึบคุณดู โอ้โหเป็นไง โล่งๆสะอาดตาแล้วก็กว้างใหญ่มากคุณดูดิ
ดูสิ
ทุกอย่างพรมเพิ่มทุกอย่างนะด้านข้างของเขาเป็นของเดิมนะคุณดูดิโอ้โหสวยงามมากขออนุญาตเปิดด้านในนิดนึงฮะก็จะเจอพรมอีกหนึ่งผืนนะครับผมแล้วก็เปิดมาอีกครับก็จะเจอพรมอีกนะครับอ่ะ
ครบนะครับจากโรงงาน
คราวนี้ อันนั้นก็จะเป็นเครื่องมือรถนะฮะคุณผู้ชมเห็นไหม
ครับ
พอเปิดขึ้นมาเสร็จก็ จะ
ล้ออะไร
ล้ออะไหล่เดิมนะฮะแล้วต้องบอกเลยนะฮะว่าคันนี้นะฮะเดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนนะ
ไม่เคยดมแก๊สแค่นั้นไม่พอครับพี่เบนซ์
ต่อมานะ
เครื่องมือผมก็ครบครับ
ครับผมโอ้ยไม่น่าเชื่อเนี่ย
เปิดดูสิ
แต่อย่างว่านะรถพี่ก๊อฟทุกอย่างต้องครบอยู่แล้ว
เอาสิ
เฮ้ย
นี่
โอ้โหเป็นไง
ถามว่าเนี่ยเครื่องมือพวกนี้สำหรับผมนะพกไว้ไม่เคยมีประโยชน์เลย
ใช่
แต่ขอให้มีครบและอุ่นใจเพราะอะไรรู้ไหมถ้ารถเป็นอะไรขึ้นมาเรียกรถสไลด์ฮะ
ใช่ฮะ ต่อมานะฮะมันมีอีก option หนึ่งก็คืออยากจะให้ดูนะฮะกระโปรงหลังนะเขาเป็นระบบดูดนะฮะคุณผู้ชมนะฮะเพียงเราปิดเบาๆเห็นไหมมันแคบดูดเข้าไปเรียบร้อยฮะ
ดูดปกตินะครับ
มาถึงขุมพลังเครื่องยนต์คันบ้างดีกว่านะฮะอย่างที่เราบอกนะคันนี้นะเป็น 730Li นะฮะรหัสเขาก็คือ M54 นั่นเองนะคันเร่งไฟฟ้านะคุณผู้ชมนะลองดูสภาพเครื่องเป็นไงกันบ้าง
ผมต้องขอโทษคุณผู้ชมอย่างหนึ่งก่อน
ครับ
ผมลืมทำความสะอาดห้องเครื่องเพราะว่ารถเนี่ยผมใช้เองอยู่ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝน
ครับผม ครับ ครับ
ถ้าเกิดทำความสะอาดไปมันก็จะเลอะอีกก็เลยบอกคุณผู้ชมว่าก่อนคุณผู้ชม จะออกรถคันนี้วันรับรถผมบอกเลยทุกอย่างจะกริปหมด
ครับ เดี๋ยวเราจะล้างห้องเครื่องให้
ถูกต้องครับ
นะทำความสะอาดให้กริปเลยนะครับคุณผู้ชมแต่ตอนนี้เราให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูสภาพเครื่องก่อนว่าคือจริงๆทุกจุดใช่คือกำลังจะบอกว่าทุกจุดลองดูดิ
มันแห้งไหมดูดิ
ทุกจุดดิรถทุกจุดทุกอย่างนะฮะรถใช้เองโอ้โห กริปจริงๆนะพี่ก๊อฟนะฮะเก็บไว้ยันฝุ่นเดิม <laughs> คือมันให้ดูความแห้งของมันนะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็คันนี้อย่างที่เราบอกนะฮะเดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนนะฮะรับประกันเลยนะฮะเดินทางไกลได้นะไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนคุณผู้ชมครับ
ว่ามันแห้งไหมผม ใช่ และอีกสิ่งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมอย่างที่เราเคยบอกกับคุณผู้ชมไปหลายๆคลิปแล้ว
ครับ
เครื่องตัวนี้เป็น 730 เป็น M54 คันเร่งไฟฟ้า
ใช่ฮะ
ผมต้องบอกคุณผู้ชมว่าอะไหล่มีเยอะมาก
ถูกด้วย
เยอะโคตรๆและ service ถูกมาก
ใช่ ครับผม มาถึงด้านภายในรถยนต์คันนี้กันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งด้านซ้ายครับ
ฝั่งประตูฝั่งด้านซ้ายนะครับคุณผู้ชมครับคันนี้เป็นภายในสีเขาเรียกเทาไหมพี่เบน
ใช่ฮะสีเทา
สีเทานะครับตัดด้วยทีมลายไม้
ครับผม ครับ
และเป็นลายไม้เงา
สวยมาก
ไม่ใช่ลายไม้ด้านนะ นี่คือจากโรงงานนะครับคุณผู้ชม
ครับผม
ดูสิแผงประตูทุกอย่างไม่มีแตกแล้วลายไม้ก็ไม่มีแตก
ครับผม
เดี๋ยวผมจะเทสระบบไฟฟ้าให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ
ครับผมกระจกนะฮะนี่ ลงฮะ ขึ้นครับผม ตอนนี้ก็ลงอีกครั้งนะครับเพื่อปรับกระจกมองข้างไฟฟ้านะฮะคุณผู้ชมครับ กระจกมองข้างไฟฟ้านะครับผมไปทางซ้ายครับ ขวาครับ ขึ้นครับ ลงครับผม
สมบูรณ์นะฮะ
ต่อมานะฮะคุณผู้ชมฮะอยากจะให้ดูภายในคันนี้กันบ้างนะฮะเป็นสีเกรย์หรือสีเทานั่นเองนะฮะคุณผู้ชมครับลองดูจากเบาะนั่งด้านข้างก่อนนะสภาพทุกอย่างเป็นหนังเดิมๆจากโรงงานนะคุณผู้ชมนะหนังทุกอย่างเนี่ยที่คุณเห็นเนี่ยไม่ได้แตก ไม่มีขาดทุกอย่างนะได้ทุกอย่างยังเป็นได้เดิมไม่ได้ล่นอะไรเลยนะฮะเบาะนะฮะยังทรงยังสวยๆยังแน่นๆครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมอีกอย่างหนึ่งหลายๆคนอาจจะเข้ามาดูครั้งแรก รอยหนังที่มันย่นๆยับๆอันนี้คือจากโรงงานนะ
ใช่ฮะ
หนังมันต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับผม
นะครับ
ก็คือเป็นปกติของเขานะฮะต่อมาจะเทสด้วยระบบไฟฟ้านะฮะคุณผู้ชมฮะโอเคเดินหน้าครับผม ถอยหลังนะฮะ ครับแล้วก็พนักพิงครับ ต่อมาก็อีกปุ่มหนึ่งก็จะเป็น หัวหมอนพี่ก๊อฟ หัวหมอนขึ้นลงได้ด้วยระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็ยังมีอีกปุ่มหนึ่งก็คือด้านหน้าตรงนี้นะฮะจะใช้เขาเรียกว่ากระดกเบาะนี่ลง
งัดขึ้นงัดลง
ขึ้นนะครับ ใช้งานได้อย่างสมบูรณ์เลยนะครับคุณผู้ชม
ปกตินะครับ
ใช่ฮะต่อมาที่ดัชบอร์ดหรือคอนโซลหน้ากันบ้างดีกว่าคุณลองดูดิ มันสวยโดดเด่นด้วยลายไม้จริงๆนะคันนี้นะคุณดูลายไม้เงามากเลยนะและลายไม้ของเขานี่สวยมากสมบูรณ์มากนะตลอดทั้งแนวตลอดทั้งคันเลยดีกว่าคุณผู้ชมลองดูดิโอ้โหกิ๊บจริงๆนะคอนโซลก็สวยงามนะฮะไม่มีแตกไม่มีบวมอะไรสักอย่างเลยนะคุณผู้ชม
ลายไม้เงา
control แอร์ตรงกลางนะฮะจะเป็นของเดิมจอของเดิมครับ control
นี่เดี๋ยวให้ดูจอไอไดก่อน
จอยได้ครับผม
ดูสิ จอไอไดไม่มีแตก
ใช่ฮะ
นะฮะ
คือต้องบอกว่ายังอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้และสวยๆเลยนะ
ดูสิดูเก๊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 ลายไม้อ่ะ
ลายไม้ทุกอย่างนะฮะ เกะนะฮะก็เปิดได้นะฮะคุณผู้ชมครับผมมาลองดู แล้วก็ ตรงนี้จะไว้แก้วน้ำได้ สองอันครับผมเปิดมาเป็นเก๊ะอีกคุณผู้ชมเห็นไหมเฮ้ยผมเจออะไรเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าพี่ก๊อฟยังจะมีอยู่นะเนี่ยโอ้โห
มีเดี๋ยวเปิดเมื่อกี้ให้คุณผู้ชมได้ดูอีกเห็นไหมคุณผู้ชมเชื่อผมยังว่าผมใช้เองไหมคุณดูแมสดิผมแมสผมยังอยู่เดี๋ยวผมเก็บทำความสะอาดให้
<laughs> ครับ
ก่อนออกเนี่ยผมทำความสะอาดปลอดเชื้อโควิดแน่นอนเพราะว่าเราสองคนเนี่ยฉีดเรียบร้อยแล้ว
แน่นอน ครับผม
นะครับ
ให้คุณผู้ชมดูนี่นิดนึงโอ้โห
ไม่ต้องห่วง
คุณดูดิพี่ก๊อฟเขาเก็บอะไรไว้เนี่ยโอ้โหอย่างครบอ่ะ ดู โอ้โห คู่มือนะฮะบุ๊ก
ครบนะฮะ
ดูโอ้โหสวยงามจริง
เก็บไว้ในคูบ็อกด้วยเมื่อกี้ก็คือสามารถแช่น้ำเย็นได้แต่ไม่ใช่ตู้เย็นนะ
ฮะใช่เป็น cool box ด้วยนะ ใช่ฮะ มันเป็น cool box ก็คือ
มันคือคูบ็อก
มันจะใช้ลมของแอร์เนี่ยเข้าไประบายหรือเป่าให้มันเย็นนะฮะคุณผู้ชม
ใช่ ก็คือน้ำก็เย็นพอกินได้
ใช่ถ้าอยากจะให้มันเย็นมากคุณผู้ชมก็ต้องปรับอุณหภูมิลงมาเยอะ
นะฮะ คือถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะกินเย็นมากๆผมแนะนำเลยครับเดินลงเซเว่นซื้อน้ำเถอะนะ
ๆซื้อเอาเนี่ย <laughs> มาถึงแผงประตูฝั่งด้านขวากันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
แผงประตูฝั่งด้านขวานะครับคุณผู้ชมครับตัดด้วยทีมสีบอลนะครับแล้วก็ทีมลายไม้ แบบเงา
ครับ
ยังอยู่ในสภาพที่ดีไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีร่อนนะครับคุณผู้ชม
ใช่ ครับผม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้องให้คุณผู้ชมได้ดูก่อน ปุ่มนะครับ ไม่มีลอก นะฮะเดี๋ยวเทสระบบไฟฟ้าครับ
ครับผม อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะฮะขออนุญาตนะฮะ ผมเมื่อกี้ลงกระจกไว้นี้ขึ้นให้ดูก่อนนะฮะ ต่อมาลงนะครับผม แล้วก็ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้านะฮะ ลองดูนะครับคุณผู้ชม ไปทางซ้ายนะครับเห็นไหม ขวาครับผม ขึ้นครับ ลงครับผมโอ้โหเป็นไงกันบ้างนะฮะ
สมบูรณ์นะครับคุณผู้ชม
ต่อมานะฮะเบาะนั่งนะฮะที่ถูกใช้งานมากที่สุดก็คือเบาะคนขับนั่นเองนะคุณผู้ชมนะเบาะคนขับนี่นะคุณลองดูนะสภาพนะผมต้องบอกเลยนะว่าของเขายังเป็นหนังเดิมๆและท้ายจากโรงงานนะฮะยังไม่ได้ผ่านการทำอะไรเลยนะฮะเบาะอยู่ในสภาพที่สวยไม่มีแตกไม่มีขาดได้เด้อทุกอย่างไม่มีร่นนะฮะคุณผู้ชมนะทั้งเบาะนั่งและพนักพิงนะยังแน่นอยู่นะฮะ
แล้วต้องบอกคุณผู้ชมด้วยว่ารถคันนี้นะกลิ่น BM ยังอยู่ครบ นะครับเวลาเปิดประตูมาคุณผู้ชมจะได้กลิ่นหนัง
ครับผม ครับ
หลายๆคันมันจะไม่อยู่แล้ว
ครับผม
แต่คันนี้ยังครบอยู่
ใช่ฮะ
นะครับ
ต่อมานะอยากจะเทสระบบไฟฟ้า
เดี๋ยวจะปรับ ไฟฟ้า
ขออนุญาตลองนั่งหน่อยนะฮะโอ้โหเป็นไงการท่านั่งของเรานะฮะเดินหน้าฮะ
เดินหน้านะครับ
ถอยหลังฮะ
ถอยหลังครับ
ครับผมต่อมาเดี๋ยวกระดกใช่ไหมฮะนี่เห็นนะกระดกนะ
กระดกนะครับ
ใช่กระดกขึ้นแล้วก็ปลดลงนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็พนักพิงนะฮะถอยหลังนี่พนักพิงเห็นไหม พนักพิงถอยหลังแล้วก็ขึ้นได้ปกตินะฮะคุณผู้ชม
หัวหมอนครับ
ต่อมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหัวหมอน หัวหมอนไฟฟ้าใช้งานได้หมด เป็นไงขึ้นลง
ปกตินะครับ
ใช่ฮะโอ้โหต่อมาที่พวงมาลัยกันบ้างดีกว่าพี่ก๊อฟ
เดี๋ยวให้พี่เบนลงก่อนเดี๋ยวอยู่ใกล้กันไม่ดี เดี๋ยวติดโควิดขึ้นมาจะแย่
โอเค
เว้นระยะห่างพี่เบนไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นอ้าวฝั่งนี้มันต้องใช้
ฝั่งมันต้องใช้นี่ไง
โอเค
ต่อมาที่พวงมาลัย multifunction ของเขาดีกว่านะครับคุณผู้ชมพวงมาลัย multifunction ของเขาเนี่ย ผมต้องบอกเลยพวงมาลัยนี้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบสมบูรณ์ทุกอย่างนะสวยๆและในหนังทุกอย่างของเขานะโลโก้ BM ทุกอย่างสวยงามนะฮะ
แล้วก็ยังมี paddle shift เช่นเคยนะครับ
ครับผม
ใช้งานได้ปกติ
Paddle Shift นะฮะบวกอยู่ด้านหลังลบอยู่ด้านหน้านะฮะเดี๋ยวเราจะ test ให้ดูนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็ พวงมาลัยของเขานะฮะจะ control ไฟฟ้าปรับได้4ระดับเขาเรียกว่า 4 ทิศทาง
สี่ทิศทาง
ยืด หด ขึ้น นี่ขึ้นสุดแล้วนะฮะลงก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวขึ้นให้ดู เห็นไหมใช้งานกันได้แบบเรียกได้ว่าปกติครบๆเลยดีกว่านะฮะต่อมาที่เรือนไมล์กันบ้าง
เดี๋ยวก่อนจะไปเรียนใหม่ให้ดูนี่ก่อนนี่คือเกียร์นะคุณผู้ชม เกียร์เป็นเกียร์ระบบไฟฟ้า
ใช่ฮะ
หักเข้าหาตัวเองตบขึ้น
ครับ
หักเข้าหาตัวเองตบลงเป็นออโต้นะ ตรงนี้เดี๋ยวไม่เข้าใจเดี๋ยวตอนมาซื้อรถเดี๋ยวจะอธิบายให้
ครับผม ต่อมาที่เรือนไมล์
5 นาทีขับเป็นเลย
ต่อมาที่เรือนไมล์นะคุณผู้ชมนะสวยๆใสๆแบบนี้คุณผู้ชมลองดูดิฮะคันนี้วิ่งมาน้อยนะต้องบอกว่าน้อยมากนะวิ่งมาเพียง 138,288 กิโลเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชม
ร้านเราขายแต่ไมล์แท้ไม่มีการกอไมล์รถปี 2006 วิ่ง
ใช่ฮะ
130,000 ผมบอกเลยว่าโคตรน้อย
น้อย
นะครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูตรงนี้
เดี๋ยวผมไปอยู่
นี่ ฟ้าไฟติดนะคุณผู้ชม
ไฟแต่งหน้านะฮะขออนุญาต
ครบนะ
ฝั่งนี้กันบ้างนะ ฝั่งนี้นะฮะคุณดูนะเปิดปุ๊บไฟแต่งหน้าก็ติดนะฮะ
ติดนะคุณผู้ชม
แล้วก็มีไฟ 2,000 ที่
ครบนะครับ
ทุกดวง มาถึงห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างดีกว่านะฮะคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งด้านขวาฮะ
แผงประตูฝั่งด้านขวานะครับอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับดูสิคุณผู้ชมดูจีบทุกอย่างของเขานะรอยย่นรอยยับของหนังนี่จากโรงงาน
ครับผม ครับผม
ยังอยู่ในสภาพที่ดี
ครับ
ลายไม้เงาไม่มีแตก
ใช่ฮะ
ปุ่มไม่มีลอกแต่มีตำหนิอยู่นิดนึงนิดเดียวนิดเดียวจริงๆตรงนี้ลอกนิดหน่อย
ครับ ครับผม
จัดการเอาเองนะ
ผมว่ามันเล็กน้อยนะ
ไม่ทำให้แล้วนะ
เล็กน้อยมาก
รถแต่งเป็นแสนแล้วนะ
ใช่
แค่นี้ไม่ทำให้นะ
<laughs> ชัดเจนนะชัดเจน
เล็กน้อยนะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าบอกว่าเฮ้ยคุณก๊อฟมันตะขิดตะขวงใจไม่เป็นไรครับออกป้ายแดง
<laughs>
นะนี่ให้ดู ยังอยู่นะ
ที่เขียบุรี
ที่เคียวบุรีนะครับยังไม่หายไปไหนบางคันไม่อยู่แล้วหายไปแล้ว
ครับผม ครับ ครับ
ระบบไฟฟ้า
ต่อมาระบบไฟฟ้าฮะ ลงลื่นๆนะฮะ ต้องเรียกได้ว่าลงอย่างลื่นขึ้นอย่างไวดีกว่านะฮะผู้ชมเท่านั้นยังไม่พอนะฮะ
มันต้องมีม่านอีก
มันจะมีม่านใช่ฮะ
จัดสิ นี่ไงใช้งานได้ปกตินะครับ
โอ้โห
เป็นไง
เรียกได้ว่าครบเลยดีกว่านะฮะคุณผู้ชมฮะต่อมานะแผงประตูฝั่งด้านซ้ายผมกันบ้างดีกว่านะฮะคุณลองดูนะฮะอย่างที่ผมบอกนะแผงประตูของเขาเนี่ยอยู่ในสภาพที่สวยงามนะทีมนี้อาจจะมีรอยบ้างเล็กน้อยจริงๆนะฮะคุณผู้ชมแต่แผงประตูต้องบอกเลยว่าสมบูรณ์แบบในความเดิมๆของเขานะฮะแล้วก็ลายไม้ของเขาเนี่ยสวยงามกริบๆเลยคุณเห็นไหมเงาแวบเลยนะช่องเคียร์บุรีอยากจะให้ดูที่ก็บอกหายกันเยอะยังอยู่ครบนะฮะคุณผู้ชมอ่ะต่อมานะฮะขออนุญาตเทสระบบไฟฟ้าผมขอม่านลงก่อนเลยดีกว่าคุณดูนะเพราะว่าติดกระจกม่านหูช้างเก็บแล้วนะฮะ
มันต้องครบ
ม่านใหญ่ลงนะครับผม แล้วก็ระบบไฟฟ้านะฮะคุณผู้ชมครับผม ลง อย่างลื่น นะฮะ ขึ้นอย่างไวนี่ เรียกได้ว่าใช้งานกันได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงๆนะฮะเท่านั้นยังไม่พอพี่ก๊อฟเบาะหลังกันบ้างดีกว่า เอาเบาะหลังก่อนนะ
เบาะหลังลืมบอกคุณผู้ชมคันนี้มีออปชั่นเบาะหลังไฟฟ้ามาด้วย
ใช่ฮะเอาเบาะหลังก่อนดีกว่านะฮะ
<coughs> นะ
คุณลองดูอย่างแรกคือจากสภาพจากหนังก่อนหนังสวยนะ ผมบอกเลยนะเป็นหนังเดิมๆโรงงานเลยนะสวยนะฮะแล้วก็ยังแน่นอยู่เบาะนั่งและพนักพิงสวยงามนะฮะคุณดูนี่เป็นไง เท่านั้นมันยังไม่พอนะฮะ ตรงกลางของเขาเนี่ยคอนโซลกลางเนี่ยเปิดขึ้นมานะครับ ก็จะไว้ของได้เล็กน้อยนะฮะแต่ก็ค่อนข้างลึกอยู่นะมือถือสายชาร์จนี่สบายเลยนะฮะออปชั่นของเขาก็คือเบาะหลังไฟฟ้า เบาะหลังไฟฟ้าแยกซ้ายและขวานะขออนุญาตนะจะเทสระบบไฟฟ้าให้คุณผู้ชมได้ดูนะคุณดูนะ ยังไงยืด หดเข้าไปนะฮะ แล้วก็พนักพิงนะพี่ก๊อฟดูเห็นไหม ขึ้นลงได้ปกตินะฮะแล้วก็จะมีของเขาจะมีหัวหมอนไฟฟ้า ขึ้นได้ ลงได้
คือต้องบอกคุณผู้ชมว่ารถคันนี้เนี่ยมันเกิดมาเพื่อผู้บริหาร
ใช่
จริงๆ
ครับ
แต่คันนี้มันเกิดมาเป็นผู้บริหารอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม
อะไร
ผู้บริหารแอบซิ่งนี่
ต่อมาเรามาดู control ไฟฟ้าทางผมบ้างดีกว่านะคุณผู้ชมลองดูนะ เฮ้ยคือเราปรับเองได้ค่อนข้างสบายเลยนะยืดนี่ได้เยอะนะฮะ เป็นไงหดก็ได้นะฮะแล้วก็พนักพิงนะฮะเป็นไง
โอ้โห
ขึ้นลงได้นะฮะ
สมบูรณ์นะครับ
ต่อมาก็จะเป็นหัวหมอนนะฮะคุณลองดู ขึ้นลงได้นะฮะเท่านั้นยังไม่พอนะฝั่งนี้นะพี่ก๊อฟสามารถ control เบาะตัวหน้าได้อีกนะ
ยังได้อยู่เหรอ
ใช่ฮะผมขอกดปุ๊บ
ตรงนี้ยังไม่เคยเทสเลยคันนี้
ถอยหลัง คุณดูนะถอยหลังเห็นไหม
ดูสิ
ถอยหลังได้เสร็จเดินหน้าได้เสร็จนะคุณ พับเบาะได้ด้วยดู เรา control เองได้หมดเลยจากข้างหลัง โอ้โห
ใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ฮะทุกอย่างนะแล้วก็ แถวที่2เนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวอะไรเลยไม่ต้องกลัวร้อนเลยเพราะว่าอย่างแรกเลยคือเขามีแอร์ตรงเสาซ้ายและขวาเห็นไหม
เดี๋ยวดูฝั่งนี้นี่แอร์อยู่นะ
ใช่เท่านั้นยังไม่พอตรงกลางนะฮะสามารถ control อุณหภูมิได้แต่ละฝั่งแยกซ้ายแยกขวาแล้วก็ทิศทางลมนะฮะได้หมดเลย
เมื่อกี้พี่เบนซ์ลืมอะไรรู้ไหมม่านหลัง
ผมว่าแล้วต้องลืมม่านนะฮะน้องเตี้ยฮะจัดม่านให้หน่อยฮะ
มันกดพร้อมกันได้นะ แต่อันนี้เอาลงเมื่อกี้เอาขึ้นหมดเลย4บานนี้ทั้งหมดเลย กดเห็นไหมคุณผู้ชมขึ้นหมดนะสั่งงานได้ปกตินะ
เป็นไง ใช่ฮะ คือสามารถแยกเองก็ได้นะฮะหรือว่าจะให้ขึ้นทั้งหมดเลยได้หมดเลยทุกอย่างต้องบอกว่าระบบไฟฟ้าคันนี้ครบพร้อมใช้งานจริงๆ
ใช่ แค่นั้นยังไม่พอดูบนเพดาน
อุ้ยโอ้โหลืมเลยระบบไฟข้างหลัง โอ้โห
ไม่พอครับไฟแต่งหน้าอีก
ดูดิโอ้โห
ครบ
ผมว่าคุณผู้หญิงนี่ชอบมากเลยนะฮะเพราะมันดูดิมันเบี่ยงไปทางซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ดูดิ ใช้งานได้ส่วนมากต้องบอกเลยนะตัวนี้ส่วนมากจะหัก
มันชอบหัก
ใช่
นะฮะ
นี่ยังอยู่ในสภาพที่เรียกได้ว่าสมบูรณ์มาก
เกิดเป็นรถผมต้องครบ
ๆโอ้โห
ถึงช่วงทดลองขับจริงนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้หลายๆคนอาจจะข้องใจว่าเอ๊ะเจ้า E66 เนี่ย
อืม
ใส่ล้อขอบ20เนี่ย
อืม
มันจะเป็นยังไงอ่ะ
อืม
มันจะยังนิ่มอยู่ไหมอ่ะดูสิโอ้โหนี่กดเลยเนี่ย
ลองเลยดีกว่า
ดูเสียงดูเสียง ดูเสียงโอ้โหโอ้โหพี่เบนซ์โอ้โห
อุ้ยอุ้ย อุ้ยแต่มันลอยตัวเลย
โอ้โหโคตรมา
ใช่ฮะ ก็คือ
เออ
อย่างแรกเลยอันนี้ให้ดูคอสะพานเลยนะว่าความนิ่มใช่ความนิ่มของเขานะผมส่งเลยนะเนี่ย
นี่คอสะพานนะนี่คอสะพานนะ นี่ถ้าเกิดเป็นรถเตี้ยแบบไม่ใช่แบบนี้นะ
ใช่ คุณดู
มันจะแอดแล้ว
ไม่มีเสียงแอดอัดเลยแล้วก็อย่างแรกเลยคือความนิ่มของเขายังได้อยู่แต่ถึงจะไม่ได้นิ่ม 100% เท่าเดิมนะผมให้ 80% นะครับใช่ฮะ
เพราะเราจะบอกนิ่มร้อยไม่ได้รถมันมีล้อแล้วมันมีโช้ค
ใช่ ใช่ ใช่แล้วยางก็บาง
ใช่แต่ผมบอกคุณผู้ชมเลยว่ามันยังมีความนิ่มนวลและไม่น่าเกลียดเลย
ใช่ ใช่ใช่
นะครับ
ขับได้เรียกได้ว่าขับได้แบบสบายๆนะ อัตราการเร่งก็เมื่อกี้ก็ที่ลองให้ดูแล้วนะฮะว่าอัตราการเร่งค่อนข้างเรียกได้ว่ามาเวลาลอยตัวนี่โอ้โหดึงเลยดีกว่านะคุณผู้ชม
คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าเมื่อกี้กลับมาที่ช่วงล่างต่อ
นะ
คุณผู้ชมเอาอาม่าอากงเนี่ยนั่งข้างหลังเขาไม่ด่า นะฮะเพราะปกติถ้าเกิดว่ามันเป็นรถซิ่งวัยรุ่น
ครับผม
อาม่าอากงคุณยงคุณยายเนี่ยด่ายับ
ใช่ฮะแล้วก็ให้ดูภายในหน่อยครับเป็นไงพี่ก๊อฟสวยไหม
นั่ง ดูสิ ดูสิ แอร์เย็นฉ่ำนะดูลายไม้ดิ
ใช่ฮะ คือต้องบอกว่าสวยงามแล้วก็แอร์เย็นฉ่ำแล้วก็ภายในนี่เป็นไงครบถ้วนครบถ้วน
ครบนะครับคุณผู้ชมดูสิ โอ้โหแล้วก็นั่งแบบเหลือๆขอโทษนะครับคุณผู้ชมที่ต้องยกเท้าแต่ผมจะไขว่ห้างให้ดูว่า
ใช่
เรานั่งได้สบาย
แล้วก็
นะครับ
อยากจะ test อันนี้ให้ดูอีกนิดนึงพี่ก๊อฟ Tiptronic ไม่ใช่ Tiptronic
Paddle shift
Paddle shift ให้ตัวนี้ ก็คืออัตราความเร็วนะที่เราโยกขึ้นกับก้านมันได้นะปกติใช้งานได้ปกติเพียงแค่ด้านถอยหลังคุณเห็นไหม เห็นไหม
Cruise control
ใช่คุณ control คุณดู ด้านถอยหลังโยกขึ้นหน้ามันก็ความเร็วก็จะลง ก็ยังใช้งานได้ปกตินะ
ครับ
แล้วก็จะมี เขาเรียกว่าระบบ
Paddle shift
paddle shift โอเค paddle shift นะครับคุณผู้ชมนะพอเราปรับไปตรงกลางจอเนี่ยจะเป็นตัว S S นี่คือโหมดสปอร์ตนะ ปรับไปตัว M คุณเห็นไหมเป็น M4 M4 ก็คือตอนนี้เราเข้าเกียร์4คาเกียร์4ไว้อยู่
อ่าฮะ
เราแค่กดตัวนี้ปั๊บมันจะ change มา M3 เห็นไหม เกียร์3 change ปั๊บเกียร์2นะเวลาเราจะ shift นะเกียร์ขึ้นนะจะอยู่ด้านหลังนะฮะ
อ่า
กล้องจะมองไม่เห็นแต่จะอยู่ตรงมือนะก็คือขับไปปุ๊บได้ตามรอบปุ๊บกดปั๊บข้างหลังนี่ก็เป็น M3 มาแล้ว
อ่า
นะสับไปเป็น M4 ก็คือ paddle shift เนี่ย ยังใช้ Tiptronic เลยทุกอย่างของรถคันนี้ใช้งานได้เรียกได้ว่าระบบไฟฟ้าทั้งคันครบ
อันนี้ก็คือเผื่อคุณผู้ชมหลายๆคนไม่รู้อันนี้ก็คือแค่เป็นลูกเล่นของรถ
ใช่
ปกติรถเป็นเกียร์ออโต้ปกติแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากเปลี่ยนลูกเล่นเป็นการสับเกียร์เอง
ใช่
ก็ได้
ก็แค่กดตรงนี้เอง
ใช่
ตรงนี้เขามีบอกอยู่แล้วว่า SMD เท่านั้นเองใช่ฮะคือ
ไม่ยาก ตอนออกรถเดี๋ยวแนะนำให้
อยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูว่าจริงๆแล้วระบบไฟฟ้าของเขาทั้งคันเลยคือมันใช้ได้ทั้งคันเลยซึ่งรถต้องบอกว่าน้อยนะที่มันจะใช้ได้ครบขนาดนี้
ใช่ ไม่เชื่อต้องไปลองดูที่อื่นก่อนเราค่อยมาดูที่นี่
ไปดูก่อนเลย
ใช่ไปดูที่อื่นไหมครบเลยเราค่อยมาดูที่เรา อ่ะไป เอา อ่ะเปิดไงอ๋อนี่อ่ะตึ้ง ตึ้ง เห็นไหมปิดได้ ครบ
ใช่ฮะ รถพี่ก๊อฟมันไม่ครบได้ไงอ่ะ
จัดไปสิขอม่านหน่อยสิพี่เบนซ์
อ๋อมาโอเค แป๊บนึงครับพี่ก๊อฟ
ขึ้นด้านข้างครับด้านข้างด้วย
ด้านข้างนะ
ครับ
ครบไหมเป็นไง
ครบนะ นี่ก็ครบนะ
ใช่ฮะ
โอเค
ครบเลย
ซื้อให้ทันโทรให้ทันจองให้ทันช้าอดห้ามโวยเด็ดขาดนะครับนานๆทีจะมีรถทรงนี้เข้ามาผมบอกเลยไม่ได้มาบ่อยแน่นอน
ใช่ฮะ
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเจ้า BMW Series 7 E66 730Li
ครับ
แต่งสไตล์สแตน
ใช่ฮะ
เมกา
ครับผม
สวยๆ ผมบอกเลยสวยมาก
ใช่
แล้วผมต้องบอกคุณผู้ชมว่า แต่งเป็นแสนน่ะ
อ่า
แต่ผมจะขาย ราคาเท่ากับ E66 ที่เราขาย
โอ้โห
ตัวธรรมดาที่ไม่ได้แต่ง
อ่า ใช่ฮะ
ผมขาดทุนนะคุณผู้ชมคันนี้ต้องฟังก่อนว่าผมขาดทุนจริงๆ
อ่า แน่นอนใช่
ถ้าเกิดว่าไม่เอามาใช้เองมันก็ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ใช่ครับ
นะฮะพอใช้เองแล้วมันจะ
มันก็ลงไปลึกลงไปลึกไหลไหลไปเยอะ
ไหล ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนที่เล่นรถเนี่ยจะเป็น
ใช่ฮะ
เวลาคุณผู้ชมใช้รถเองคุณจะไหล
อ่า
จะแต่งนู่นแต่งนี่ไอ้นี่ไม่สวยเปลี่ยนนั่นใช่
คือต้องทำให้มันดีที่สุดอ่ะ ใช่ให้มันดีที่สุด
ก็โดนไปแล้วแต่ผมให้คุณผู้ชมในราคา 469,000 บาทเท่านั้น
ครับผม
ผมบอกเลยว่าโคตรถูก
จริงฮะ
ไปดูมาให้ครบทุกที่มาดูคันนี้เป็นที่สุดท้ายเอาสภาพกับราคามาวัดกัน
ครับ ครับผม
นะครับจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยครับ
จัดไฟแนนซ์นะฮะเริ่มต้นฮะดาวที่ 79,000 บาทเท่านั้นเอง
โอ้โหดาวไม่เยอะนะ
ไม่เยอะเลยไม่เยอะใช่ฮะใช่
ถือว่าถูก แล้วผมต้องบอกด้วยนะไฟแนนซ์ของผมณตอนนี้เป็นช่วงโควิดก็จริง
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเอกสารครบฐานคุณผู้ชมดีอนุมัติรับรถแค่วันเดียวเอง
ใช่
นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับเมกะโมโตครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้านเมกะโมโตนะครับ